เห็นไหมเนี่ย เห็นมีคนเดินเข้าเดินออกไหม เห็นไหมเซ็นเซอร์มันจับนะ วันนี้วันหวยออกด้วย ไม่รู้จะโดนหวยหลอกหรือจะโดนผีหลอก เอาดูดิ เห็นไหม มีคนเข้าไปเนี่ย เออ มันกำลัง เซ็นเซอร์มันจับอยู่นะ คนหรือเปล่า เดินเข้าเดินออกกันใหญ่เลยอะ ดูสินะ เอามีคนเดินเข้าจริงด้วย เอาพอคนเดินเข้ามันนั่นปิด เอา เอามีคนออกมาเอาคนหรือเปล่า เห็นไหมเนี่ย วันนี้วันหวยออก